ร้านอาหารอีสานเนี่ยคนเนี่ยมันเข้าถึงง่ายอยู่แล้ว และยิ่งมีอะไรที่แตกต่างจากร้านอาหารอีสานอื่นๆ ก็อยากจะทำตรงนั้น
ดูมีดดูมีดดูฝีมีดที่ลงนึกว่าหั่นทูน่าอยู่
เราอยากให้ให้จดจำว่ามันเป็นร้านอาหารอีสานที่มีความพิถีพิถัน มีเมนูที่ร้านอีสานทั่วๆไปไม่มี
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ อันนี้มันดูอูมามิกว่าอร่อยค่ะ
หมด หมดชิ้นไปแล้ว
เป็นการผสมผสานที่ดีมาก
สวัสดี วันนี้เรามาอยู่กันริมถนนเลย แต่ไม่ได้มาคนเดียว วันนี้เราอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตซอย เฮ้ย
เฮ้ย บีมเอง
มาอีกแล้ว
เทปส้มตำเจอบีมตลอดเลย
แซบๆนะ
แซ่บๆเพราะเป็นคนแซ่บๆใช
เป็นคนแซบๆนะ
่
เฮ้ยตอนนี้แต่รถเราจะเอาไปเราไปแซบแล้วว่ะตอนเนี้ย
เราไปคุยกันข้างในดีกว่า
เราเข้าร้านดีกว่าตอนนี้เราอยู่ริมถนนเกินไปปะเข้าไปก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ปากซอยวิภาวดี ยี่สิบ เรากำลังจะพาทุกคนไปร้านที่ชื่อว่า หลืบในแซบ
แซ่บในหลืบ
นั่นแหละ วันนี้ใครสายอีสานห้ามพลาดจากคนที่ทำร้านอาหารญี่ปุ่น high-end ด้วยวิกฤตโควิด เขาเปลี่ยนตัวเองมาขายอาหารอีสานริมถนนแต่ระดับเชฟญี่ปุ่นขนาดนี้ไปดูพร้อมๆกันไป นี่ร้านเขาอยู่นี่นี่
ชื่อนาจานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านแซ่บในหลืบอยู่หน้าปากซอยวิภาวดี ยี่สิบ ครับ แซ่บในหลืบจริงๆอ่ะก็คือเราขายอาหารอีสาน ก็เลยมีคำว่าแซ่บขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นอาหารอีสานมันก็ต้องรสรสชาติแซ่บจัดจ้านอะไรเงี้ยครับคำว่าหลืบจริงๆอ่ะคือด้วยด้วย
อ่า
location ร้านเนี่ยพอดีเราได้ location ที่มันอยู่ตรงตามตอกซอกซอยภาษาอีสานมันก็เลยพูดคำว่าเป็นเป็นว่าเป็นหลืบก็เลยเป็นที่มาของแซ่บในหลืบครับ
ก็คือซอกตึก
จริงๆแล้วเราขายร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วด้วยช่วงโควิดมันทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงยากในเรื่องของอาหารญี่ปุ่น
อ่า อ่า
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะต้องทำยังไง ให้คนเนี่ยเข้าถึงง่ายขึ้น
อ่า
อาหารอะไรที่คนเข้าใจง่ายทานง่าย
อ่า
กินได้ทุกเพศทุกวัย แล้วด้วย location ที่มันอยู่ริมถนน
อ่า
มันก็เลยออกมาว่าเอ้ยน่าจะต้องทำอาหารอีสาน แล้วก็ไปบวกกับพอดีเรามีเชฟ จริงๆมันคือเชฟญี่ปุ่นนี่แหละครับ แต่ว่าเขาดันเป็นคนอีสานพอดี แล้วเขารู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารอีสานพอดี เราไม่อยากเสียเขาไป มานั่งลองทำดูเขียนสูตรกันขึ้นมารสชาติปรับปรุงปรับแต่งจนมาเป็นแซ่บในหลืบอะไรเงี้ยครับ
ตรงนี้เรียกว่าเรียกครัวได้ไหมพี่
เป็นครัวครับเรียกครัวใช่เป็นครัวครัวย่อมย่อม
ครัวได้อยู่นะ ถึงแม้มันจะดูเป็น เป็นรถเข็นนะ
เป็นรถเข็นเออเราก็แค่ทำให้มันมีมี station เพิ่มขึ้นมาครับให้มันทำอาหารได้เร็วขึ้นคือตรงนี้มันก็จะเป็น
อ๋อ
section อ่าพวกทำตำส้มพวกส้มตำ อันนี้ก็จะเป็น section พวกของต้มของลาบ
เฮ้ยนี่นี่เราเห็นเลยนะกำลังสับมะละกอแบบ
มะละกอใช่ไม่ได้ขูด
ไม่ใช่ขูดนะ ใช้สับนะขอเด็ดเด็ดได้ไหมพี่มีตรงไหนที่แบบแตกต่างแน่นอนที่นี่
แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นซุ้มมันจะเหมือนจริงๆเราเอาญี่ปุ่นลงมาแล้วเราก็เลยพยายามจะมี
อ่ะ โอ้
station ให้เขา
คนคนไหนคือเชฟญี่ปุ่น
นี่คนนี้
สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ้ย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 เป็นหัวหน้าเชฟ
พี่อุ้ย พี่อุ้ย เมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนพี่
เป็นทำญี่ปุ่น
ทำอาหารญี่ปุ่นครับผม
ตอนนี้กำลังเรากำลังจะทำซอยจุให้
อ่า
เนื้อนี่มันก็จะเป็นเนื้อเนื้อสันในสันในมีตับ แล้วก็ผ้าคีริ้วเนื้ออันนี้คือเราจะคุยกับร้านค้าที่ตลาดเลยว่าพอออกมาจากโรงเชือดเราวิ่งไปรับเลยครับเนื้อที่ทำซอยจุเนี่ยเราจะไม่มีการ
อ่า อ่า
ค้างคืนออกจากโรงเชือดแล้วก็มานี่เลย
มาทันทีเลย
มาทันทีเพราะว่าร้านเราเปิดห้าโมงเนื้อจะออกจากโรงเชือดมาถึงประมาณบ่ายสาม
อ๋อเหรอ
แล้วก็วิ่งไปรับมาคืออันเนี้ยเราเลยไปตลาดทุกวันถ้าให้พูดเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นครับ
อ่า
ไอเนื้อแดงเนี่ยไม่ต่างจากเนื้อปลาทูน่าแล้วก็เวลาเขาหั่นเขา แล่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ต่างจาก
อ่า
texture ที่เป็นเนื้อปลาของพวกนี้เราพยายามจะจะทำให้มันร่นระยะเวลาในการ ทำ
อ่า
เราก็จะพยายามจัดอะไรเป็น portion portion ไว้
เรียกว่ามี process การเตรียม
ใช่เพื่อเพื่อให้อาหารออกเร็วครับ
อ่า
เราก็พยายามจะเอาประสบการณ์ต่างๆมาทำ
เฮ้ยอันนี้ดีมากนะคือมันเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมของครัวสมัยใหม่นะกับร้านอาหารข้างทางซึ่งอันนี้ผมมองว่าร้านไหนก็ทำได้นะแค่อยู่ที่การวางแผนนะพี่
เพื่อให้อาหารมันเร็วออกเร็วขึ้นครับ
อือหือดูมีดดูมีดดูฝีมีดที่ลงนึกว่าหั่นทูน่าอยู่
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห บีมเคยลองส่วนไหนแล้วบ้างเนี่ย
เคยลองแค่เนื้อค่ะ ถ้าสด
แต่จริงๆตับหวานสุดครับในในส่วนตัวที่เคยลองนะครับแต่ว่าคนอีสานนะครับเขาจะชอบเอาผ้าคีริ้วมาห่อตับ แล้วกิน มันเลยจะเป็นที่มาของคำว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็เสิร์ฟคู่กับแจ่วขม ด้วย nature ของเชฟของอะไรเขาจะมีความพิถีพิถันครับเราเลยไม่ทิ้งตรงนั้นการที่เราจะเปิดร้านอาหารอีสานเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องวัตถุดิบ ที่ว่าจะต้องสดต้องใหม่ของต้องมีคุณภาพคนเนี่ยมันเข้าถึงง่ายอยู่แล้วและยิ่งมีอะไรที่แตกต่างจากร้านอาหารอีสานอื่นๆก็อยากจะทำตรงนั้น
มาแล้วบีม
นะครับ
โอ้ย เนื้อสดๆอันนี้คือซอยจุ
ซอยซอยจุครับใช่
เขาบอกว่าเนี่ยเนื้อเดินทางออกมาตอนสามโมงครึ่งถึงร้านสี่โมงเราถ่ายห้าโมงสดสด ลุย นี่ สดจริง โอ้ยเปรี้ยวปากไหม นี่เปรี้ยวปากเลยอ่ะ อืม
หืมสดมาก
เป็นไงรสชาติเป็นยังไงบีม
มันไม่คาว
อ่า
แล้วก็สด น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ มันก็ติดขมนิดนึง แต่คือไปกินที่อื่นอ่ะ มันจะรู้รู้สึกว่าขมกว่านี้
อ่าอันนี้กินได้ง่ายกว่า
ใช่ มันอูอันนี้มันดูอูมามิกว่า มันดูแบบกลมกล่อมอ่ะ
นี่ ซึ่งผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผมเคยลองเมนูเนี้ยครั้งหนึ่งแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่มันทำให้คนเราเนี่ยสามารถกินเมนูเนี้ยได้ง่ายขึ้นแต่ผมทำให้ดู
นั่นคือ
พี่ครับพี่ครับขอวาซาบิดองหน่อยได้ไหมพี่
นี่วาซาบิดองครับ
item เด็ด อ่าคนอาจจะสงสัยว่าเอาวาซาบิดองมาทำไมกับซอยจุนี่คือวิธีการกินซอยจุที่ผมเชื่อว่าถ้าใครอยากเปิดใจลองนะวิธีการนี้ง่ายที่สุดคีบเนื้อขึ้นมาวาซาบิดองประมาณนึงนะโปะลงไปแล้วห่อสักนิดนึงให้มันนี่ไป
เยส
วิธีการกินแบบเนี้ยพอเรากินเข้าไปอ่ะถ้าไม่มีคนบอกนะแล้วปิดตานะมันเหมือนเรากำลังกินอากามิของปลาทูน่าที่เป็นแบบซาชิมิก็คืออย่างเงี้ยเหมือนกันเลยไม่เชื่อไปลองบอกเพื่อนให้ปิดตาแล้วลองขอวาซาบิดองกินกับซอยจุดูแต่ต้องบอกว่าเนื้อต้องดีจริงๆนะเพราะว่าอันเนี้ยเนื้อเขาคัดสรรมาอย่างดีอย่างที่บอกเอาจะลงเชือดแล้วมานี่เลยไม่แวะเข้าเขียงตลาดลองของจริงไหมสักหน่อยไหมสักหนึ่งไหมลุยน้องบีม
แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจเลยครับ
เปิดไฟ
เอาแล้วนะคะ
ฮึบห้าสี่สามสองตาโตว่ะตาโตว่ะ
มันก็เหมือนเนื้ออันนึงอะเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนตับไม่สุกแหละครับแต่มันจะหวานครับ
ใช่แต่ว่าหวานจริง
แต่มันหวานมาก
จริงเหรอ
แต่มันหวานจริงครับ
จริงแล้วมันก็ไม่คาวด้วยตอนแรกพิมนึกว่ามันจะคาวกว่านี้
ใช่ถึงถึงบอกว่า <laughs> มันจะแปลกมันแปลกครับ
เออแต่อร่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
จริงร้านอาหารญี่ปุ่นเราก็ยังเปิดเราก็เหมือนใช้ทีมงานเดียวกันทำเป็นก็แปลงเป็นครัวกลางบ้างตอนกลางวันก็ยังรับทำญี่ปุ่นบ้างจนวันนี้เราก็เลยพยายามเอาญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาแจมผสมผสาน
อ่า
ฟิวชั่นกับอาหารอีสานก็จะมีเมนูญี่ปุ่นมาบางอย่างพวกยากิโทริพวกอะไรที่เป็นของย่างที่มันเข้ากัน
อ่า
กับอีสานอะไรเงี้ยครับ
อ่า
จริงๆตอนนั้นที่เปิดก็คือเราอยากให้ให้จดจำว่ามันเป็นร้านอาหารอีสานที่มีความพิถีพิถันสองมีเมนูที่ร้านอีสานทั่วๆไปไม่มี
ที่นี่พิเศษยังไงบ้างพี่ของปิ้งย่างตรงนี้
อย่างเมนูเนี้ยมันคือผ้าคีริ้วห่อตับมันจะมันจะต่อเนื่องจากจากที่บอกเมื่อกี้ว่าคนอีสานชอบเอาไปพันด้วยความที่มันดิบ
อ่า อ่า ครับ
เราเลยมีความรู้สึกว่าจะเข้าถึงคนให้มากที่สุดเพราะบางคนยังไม่กล้ากินดิบเราก็คิดแค่ว่า
อ่า เปิดทางให้ก่อน
ทำยังไงให้เขากล้าได้ลองกิน
อ่า
ให้เขาได้รู้จักคำว่ากรอบนอกนุ่มใน
อ่า
เราก็เลยเอาไปพันให้แล้วก็เลยเอามาย่างให้มันสุกนิดนึงเพื่อให้เขา
ให้ง่ายหน่อย
ให้เขากล้าคืออย่างน้อยมันไม่ดิบแล้วเขากล้าทานแล้ว
อ่า แล้วอย่างไก่ย่างเนี่ยมันพิเศษกว่าไก่ย่างทั่วไปยังไง
ด้วยเราที่บอกว่าเรามีเชฟญี่ปุ่นนะนะ
อ่า
เราก็เลยเอาคำว่ายากิโทริ
ครับ
ยกมา เพราะฉะนั้นยากิโทริมันคือไก่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีไก่ทุกส่วน แต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยมันจะต่างจากอีสานก็คือสุดท้ายเนี่ยเราจะเลือกให้ว่าอย่างเป็นปีก เราจะให้ย่างแบบโรยเกลือพริกไทย อย่างเป็นตับ เราจะให้จิ้มซอสของยากิโทริครับเหมือนเราจะปรุงให้ในแต่ละแต่ละสัดส่วนอ่ะเป็นปีกกลางเป็นปีกกลางเราพอเป็นญี่ปุ่นเขาจะมาแล่ให้มันให้มันแบนขึ้นครับให้กินง่ายขึ้น
อืม อันนี้คือปีกไก่ ให้กินง่าย เออ
อันถัดมาจะเป็นสันในย่างโรยเกลือ แต่ว่าเราจะ top วาซาบิที่มันเป็นยูสึครับ
อืม
ก็คือมันก็คือเอาเอาญี่ปุ่นเริ่มเอาญี่ปุ่นเข้ามาเรื่อยๆ
อ่า เรียกว่าเขาเอาความพิถีพิถันนะในแบบญี่ปุ่นเนี่ยในการเข้าใจวัตถุดิบในการหั่นการตัดการอะไรอย่างเงี้ยนะมาใส่ไว้ในทุกเมนูนะเคยกลัวไหมพี่ว่าอะไรแบบเนี้ยร้านอื่นจะลอก
ถ้าถ้ายิ่งมีคนก๊อปเรายิ่งเรายิ่งคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมามาถูกทาง แต่ขอแค่ว่าเออให้ให้เขาใส่ใจแบบแบบเราดีกว่า
อาหารอีสานบ้านเราอ่ะมันขาดคุณค่าหรือมุมมองในด้านไหนที่แบบทำให้มันดูแบบน่าสนใจหรือกินง่ายขึ้น
ผมว่ามันขาด Presentation ในการนำเสนอมากกว่า เพราะเพราะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี detail ในเรื่องของ Presentation พอเราได้เชฟญี่ปุ่นมาทำ
อ่า
พอเวลาเราแม้กระทั่งการจัดการหั่น
อ่า อ่า
เพราะการหั่นเนี่ยสำคัญซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะหั่นเนื้อแบบมีวิธีของเขา
ใช่
ซึ่งพอมาทำอาหารอีสานมันก็คือเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้ คือตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าน่าเอาจริงเอาจังกับมันแล้ว คือเรามองเห็นภาพแล้วว่ามันมันเติบโตได้ครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเรามาทำเพื่อเลี้ยงลูกน้องแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นเราต้องจริงจัง แล้วเรามองเห็นว่ามันเติบโตด้วยคุณภาพที่เราทำด้วย Presentation ที่ออกมาด้วยรสชาติที่เราทำอะไรประมาณนี้
จริงๆแล้วอ่ะอยากกินอันไหนก่อนสุดรู้ป่ะปีกปีกไก่
เอาเลยค่ะพี่ซอมมาเลย
มันดูแบบเราคนละครึ่งกันดีกว่าไหม
ได้
ซึ่งไก่ที่เนี้ยเขาไม่ได้เสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่วนะถูกป่ะเขาให้กินแบบที่รสชาติที่เขาปรุงมาเลยอย่าเพิ่งไปขอแจ่วเขานะเพราะว่าจริงๆมันดีอยู่แล้ว อือหือ
อืมกรอบ
เฮ้ยคือหนังเขากรอบแบบ กรอบมากอ่ะกรอบแบบย่างมาจนแบบกรอบพอดีแล้วไม่ไม่ได้ไหม้ขนาดนั้นด้วยนะหมด
อร่อยค่ะ
หมดชิ้นไปแล้ว
<laughs>
ของไม้นี่นะครับ
อ๋อ
มันจะเป็นไฮไลท์ที่บอกว่ามันจะมีแปะวาซาบิ อันนี้มันก็จะมีวาซาบิเหมือนกัน แต่จะเป็นวาซาบิคนละแบบ
นี่เมนูที่เขาอยากให้เราลอง ไป อืม
อืมกินกับวาซาบิแล้วดีมากมันเหมือนตอนตอนแรกนึกว่าจะไม่เข้าแต่ว่า
เปิดประสบการณ์ใหม่
โอเค อืมใช่ใช่
เฮ้ยคือทุกอันของเขาอ่ะคือมันมีกลิ่นมันมีความเฉพาะตัวที่เขาคิดค้นมาหมดเลยนะคือเราอย่าไปคิดว่าแค่ไก่ย่างอ่ะมันจะเป็นรสชาติแบบเดียวกันนะอันนี้คือเขาคิดใส่รายละเอียดมาทุกๆอันจริงๆ ผ้าคีริ้วห่อตับ แบบที่ย่างมาให้แล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าความตั้งใจคืออยากจะให้คนที่ ไปขั้นซอยจุไม่ไหวเนี่ย
อ่าใช่
ลองก่อน
อื ม
ไง
เป็นการผสมผสานที่ดีมาก
จริงเหรอยังไงความกรอบนอกนุ่มในที่เขาขายมาเนี่ย
เออใช่กรอบนอกนุ่มใน
เกือบเกือบไหม
ข้างในนุ่มจริงๆข้างนอกก็กรึบๆเลย
แล้วพอจิ้มกับแจ่วขมไปเป็นไง
ลงตัวเพราะว่าไม่งั้นน่ะรู้สึกว่าถ้าไม่จิ้มมันอาจจะฝืดกว่านิดนึง
อ่า
พอจิ้มไปแล้วมันก็จะชุ่มกว่าหน่อย
พี่ถามตรงๆนะ ก่อนเปิดร้านเนี่ยเราเคยกินแบบนี้มาก่อนไหม
ตอนแรกไม่เคยเลยแต่ก่อนจะเปิดก็คือต้องทุกอย่างอะลองเองหมด
อ่า ต้องลอง เออ
ลองเองหมด
จริงๆคือจะบอกเลยนะว่าอันเนี้ยสิ่งที่เขาขายไว้อะไม่เกินจริงเลยนะในทุกๆอย่างคือต้องบอกเลยจุดเด่นอย่างหนึ่งสำคัญเลยนะของร้านแซ่บในหลืบเนี่ย
วัตถุดิบสำคัญมาก
คือเรื่องวัตถุดิบเลยเขาคัดวัตถุดิบที่ดีที่สุดของมันที่มันควรจะเป็นจริงๆตั้งแต่ซอยจุนะออกมาจากโรงเชือดมาถึงนี่เลยเนื้อไก่ก็ตามเขาเลือกส่วนแต่ละส่วนอะ มาเป็นอย่างดีปรุงด้วยรสชาติและเครื่องปรุงอย่างดีเพื่อให้มันออกมาในรสชาติที่ดีที่สุดนะถึงแม้หน้าตาเนี่ยจะดูแบบรถเข็นธรรมดาหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ให้อยากให้มาลองเพราะมันไม่ธรรมดาจริงๆมันเป็นการยกระดับอาหารอีสานในอีกรูปแบบหนึ่งจริงๆที่เอาความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมาผสมผสานอย่างลงตัวและเข้ากันสุดๆ พี่ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในร้านแซ่บในหลืบพี่
สิ่งที่สำคัญเลยอะครับ ผมว่าบรรยากาศคือมันเป็นมันเป็นร้านริมถนนก็จริงแต่มันเป็นริมถนนที่มีความรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยสะดวกสบายอะไรเงี้ยครับผมว่ามันสำคัญเพราะว่าสุดท้ายมันมันอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ลูกค้าเวลามาแล้วเขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกสะดวกสบายคือเราเห็นคนมาทานแล้วยิ้มแย้มมีความสุขอาหารอร่อยบรรยากาศดีเราก็ยิ่งมีความสุขและยิ่งคนเยอะ มันก็ยิ่งมีความสุข
วันนี้ร้านมันเติบโตมีคนมาอย่างเนี้ยยังไม่มืดเลยนะคนมาจองเต็มไปหมดแล้ว พี่รู้สึกไงกับมันบ้าง
มันเป็นสิ่งที่เติมเต็มชีวิตชีวิตเราด้วยที่ที่ผ่านมาที่เราล้มลุกคลุกคลานเราพยายามหาทางปรับตัวก็แล้วอะไรก็แล้วจนจนสุดท้ายพอมันได้แบบนี้เราก็สบายใจแล้วอยากจะบอกว่าอย่าทิ้งความตั้งใจของเราแล้วกันครับ ผมเชื่อว่าทำเถอะครับอย่าอย่าอย่าท้อเราเหนื่อยได้แต่อย่าไปท้อเลยครับเพราะสุดท้ายความสำเร็จมันคืออยู่ที่ที่ตัวเรา
สุดยอดไหมวันนี้
สุดยอดค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่นาจามากครับ
ได้ยินดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับยินดี
แหมนี่เราเปิดโต๊ะพิเศษเลยนะหน้ารถเข็นก็เลยพี่ปกติร้านกี่โมงเต็มแล้ว
หกโมงก็เต็มแล้วครับ
หกโมงก็เต็มแล้วนะใครสายดื่มใครสายนั่งชิล ริมถนนแบบเนี้ยแต่ชิลมากนะบรรยากาศต่างๆเครื่องดื่มเราถ่ายออกไม่ได้แต่เขามีครบก็วันนี้ประมาณนี้นะสำหรับแซ่บในหลืบนะเดี๋ยวเราจะกินกันต่อแล้วตอนนี้ทีมงานทุกคน น้ำลายไหลหมดแล้วยังไงฝากรายการ Sauce เรื่องราวกินได้และแซ่บในหลืบ ใครอยู่แถววิภาวดี ลาดพร้าว อารีสะพานควายสุทธิสาร ดินแดง อนุสาวรีย์ ลองมากันดู เฮ้ย เออ พี่อันนี้จำกัดไหมมีอันไหนมีจำกัดไหม
วันหนึ่งเราก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามสิบที่ได้ครับ
สำหรับซอยจุ
สำหรับซอยจุใช่
อ่า ซอยจุมีแค่ สามสิบ ที่นะ หมดแล้วหมดเลย เพราะอย่างที่บอกของมันค่อนข้างเขาค่อนข้างใส่ใจวัตถุดิบมากๆ จองไม่ได้ห้ามจอง อยากกินมาตรงนี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก และขอบคุณพี่นาจาด้วยครับ สวัสดีครับ